Let's go บ่อน้ำบ่อน้ำเฮ้ยเฮ้ยบ่อน้ำบ่อน้ำบ่อน้ำเร็วเร็วเร็ว วันว่างๆไอ้พวกสถุนหมา
ไอ้หนูไงลูก ฮะ มันยังไง ไอ้หนูขับอย่างนี้ก็ไม่ไหวนะลูกมึงอย่าไปเผลอยืมควายใครขี่นะไอ้ยี่หายตายนะกูไม่ไหวอย่างเงี้ยหลุดเลยอ่ะ
สวัสดีครับผมเบิร์ดวันว่างวันนี้ พรุ่งนี้ไม่ว่างมะรืนก็ไม่ว่างนะครับวันนี้เข้าสู่รายการวันว่างๆนะครับ EP ที่3
มึงบ้าเปล่าเนี่ย
ขอบคุณมากนะครับ PP เซรั่มแล้วก็กูต้ากังนำนะครับโอ้โหเป็นสปอนเซอร์นะครับขอบคุณแม่เฟิร์นนะครับโอ้หายหัวไปเลยทักไม่ตอบเลยครับแม่เฟิร์นวันนี้นะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ในรายการวันว่างๆนะครับไฮโซปิงนะครับรถกูหักเลยนะครับโอ้โห รถเป็นไรเปล่าวะเหี้ย แม่งเอ้ย กูต้ากำนำมันก็ต้องจ่ายค่าตัวก็ต้องจ่ายค่ารถผมด้วยนะครับโอ้โห รถคันนี้แม่เฟิร์นเป็นคนซื้อให้นะครับ อ่ะวันนี้ EP 3ไม่ต้องมีอะไรมากมายเดี๋ยวพาไฮโซปิงไปขี่รถเล่นก่อนเลยนะครับน้องๆแล้วก็เดี๋ยว อยู่ช่องบินให้ ทุกคน request มาเยอะนะครับไฮโซปิงนะครับก็บอกแล้วก็มากับผมก็คือค่าตัวไม่ได้ด้วยแล้วก็ถึงเก็บตัวฟรีๆกลับบ้านเนี่ยนะครับก็ไม่มีอะไรมากมายก็นี่เลยกูต้ากำลังกำนำแล้วก็พีพีนะครับ เดี๋ยวเราพาไฮโซปิงขึ้นรถเลยดีกว่า
ไหนบอกว่าขับรถคุยเล่นกันไง
ขับรถเคยชินไง
นี่มันชิว
คนอื่นขับช้ากันแต่คุณต้องขับเร็วๆไง
มันชิวยังไงเนี่ย
ใช่
ไหนบอกว่าขับรถคุยชิวๆเนี่ยมันไม่ชิวแล้ว
อ้าวเฮ้ยไม่เหมือนที่คุยกันไว้
ปล่อยผมลงนี่ปล่อยผมลงปล่อยผมลงปล่อยผมลง โอ้โหเต็มปากเลยเต็มปากเลย
เฮ้ยแต่รถแม่งแรงกว่าผมเพิ่งครั้งแรกนะที่ผมขี่เร็วนะปกตินี่เอาคนอื่นมาขี่นี่ไม่ถึงขนาดนี้
ทำไมคนอื่นไม่เห็นแรงอย่างนี้
ใช่
นี่เกลียดหนูเป็นการส่วนตัวแล้วป่ะ
ไม่ได้เกลียดไม่ได้เกลียดคนเขาอยากให้คุณมา EP ผมจริงๆ เดี๋ยวเราขี่รถเล่นชมวิวเสร็จปุ๊บเดี๋ยวเราทำอาหารบนรถดีกว่าผัดผักบุ้งไฟแดงให้คุณกินต้องขอบคุณมากนะครับสปอนเซอร์ใหญ่เรากูต้ากำนำแล้วก็อะไรวะเอาไปไหนแล้ววะ โอเคนะครับน้องๆเดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยวผสมอันนี้มันกินได้นะของกูต้ากำนำนะครับแม่เฟิร์นก็ให้มารีวิวนะครับอันนี้กินได้เป็น กูต้าสำหรับผิวไว้สำหรับผิวขาวผิวใส
อ๋อสำหรับผิวใช่ไหม
กินได้เลยครับลองกินดูอันนี้กินสดๆนะอันนี้แบบเล่นเรียวๆเลยนะต้องบอกน้องๆก่อนว่าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็อันนี้เขย่า
ใส่ซองเลยนะ
สองซองนี่กูต้ากำนำแล้วก็ดีเซรั่มนะครับ2 EP A 2 2ละปอนนี่นะครับแล้วก็ใส่อันนี้แล้วก็เขย่า กดไว้แล้วกินแบบไม่เตรียมนะลองกินดูนะ ลองกินเดี๋ยวเตรียม
โหอร่อยมากเลยอ่ะ เฮ้ยอร่อยมากเลยครับให้จะปีมีความสุขมาก
4 3 2ไป อร่อยปะกูต้ากินแล้วมีแรง
อร่อยมันมีแรงอะแต่ว่าอันนี้แหละมันคนละแรงเอาอันนี้ เดี๋ยวก่อนใจเย็น หนูไม่ไหวแล้วนะหนูไม่ไหวแล้วนะ หนูไม่ไหว หนูไม่ไหวหนูไม่ไหวเจ็บกลัวไหว มันกลัวจริงกลัวจริงอยู่เบาหน่อย พอแล้วเก้าอี้ไปหมดแล้วเนี่ยไปหมดแล้วโอ้ยเอาหนูมาทำอะไรเนี่ย
รีวิวสินค้าให้ลูกค้าดูก่อน
โอ้ยกูตา
กูตา
กินแล้วโคตรอร่อยผิวพรรณดีสุขภาพดีกูไม่รู้นะ โอเครีวิวให้แล้วช่วยจอย
กูต้า
ไม่ไหวแล้ว
กูต้าเป็นไรบ้างวะ
จะไม่ห่วงผมไหนเลยนะ
โอ้ยกูต้าเป็นไรบ้างเนี่ย
เดี๋ยว อะไรเนี่ยนี่คนทั้งคนนะไอ้สปิงหนูเป็นคนทั้งคนเหมือนกัน
ไปทำกับข้าวในรถดีกว่าว่าเต็มระบบขนาดไหนน้อง Let's go
หารองเท้าให้หนูกันรองเท้าหนูหาย
โอเคนะครับน้องๆ ตอนนี้ก็เตรียมอุปกรณ์ละเดี๋ยวผัดผักบุ้งไฟแดง วันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับ แขกรับเชิญแล้วนะครับไฮโซปิงนะครับ จากเมื่อกี้ก็เปิดคลิปก็ความรู้สึกก็คำว่าจุกก็คือว่าจุกแล้ว แต่รอบนี้เราก็จะไม่แกล้งแล้ว เดี๋ยวขี่ไปทำอาหารก็คือผักบุ้งไฟแดงนะใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งนะครับที่จะดูคลิปใหม่ๆนะถ้าผมวาจาในนี้ไม่สุภาพอะไรก็ขอโทษด้วยนะครับสร้างเพื่อความบันเทิงจุดเลยเหรอเอาเลยเหรอเอาดิเอาดิเอาดิ
เดี๋ยวอ่ะ ไอ้สปิงเป็นเด็กน่ารักมาก
ได้มันกระทะได้อยู่ไหม อันนี้ทำอะไรอ่ะ
สับพริก
อ๋อสับพริก
สกปรกนะเราเนี่ย
ไอ้เหี้ยแสบตากูแล้วมั้งเนี่ย เดี๋ยวแป๊บนึงไอ้เหี้ยเฮ้ย
โอ้ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ต้องผมทำเองผมทำเอง
ยังไม่รอให้มันเดือดก่อนนะ
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องเดี๋ยวทำให้
ไอ้เหี้ยลำบากที่หาย EP นี้เหมือนกูมาแกล้งเขาหรือเขามาแกล้งกูเนี่ย
น้ำปลา
ไม่ใช่มันยังไม่เดือดเลยมึงไปใส่น้ำอันนี้ก่อน
เอาเหรอ
เอากูกล้ากำลังโอ้โหไอ้เหี้ยร้อยมันเดือดก่อนดิ
ไม่เป็นไรเนี่ยสูตรนี้อร่อย
ด้วยผัก
ไม่ต้องก็ได้เดี๋ยวทำให้เดี๋ยวทำให้ เติมพริกไหม
ไม่เติมแล้ว
ไม่เติมแล้วเหรอ
ไอสัตว์เอ้ยเอามาทำเหี้ยอะไรเนี่ย ไอ้ผมผัดให้ ไม่ใช่น้ำมันใส่หน่อยดิมันไม่อันเนี้ย
เดี๋ยวเราทำเองก็ได้เหรอ
อ๋อ
หน้าตาแล้วก็สกปรกอยู่แล้ว
ได้อยู่ทุกคนได้อยู่ ไหน
โอ้โอ้ร้อนปากร้อนปาก
รอนะ รอนะ
โอ้ยเติมน้ำไหมเติมน้ำไหม
เติมนะไอเอากูต้ากำนำใส่เข้าไปหน่อยดิกูต้ากำนำ
นี่ เติมเลยใช่ไหมเพิ่มความรสละมุน
ใช่อร่อยอร่อยเพราะกำนำนี่แหละผมบอกได้เลยสปอนเซอร์ใหญ่เราเนี่ย
มาอีกซอง อีกซองอีกซองมาเดี๋ยวผมใส่ให้เดี๋ยวผมใส่ให้
แม่งเดี๋ยวผมต้องช่วยทำว่ะ
มานี่นะ โอ้ ระวังระวังระวังนะระวังระวัง
โอ้ยปล่อยแม่งเถอะไม่เป็นไรนี่เราขับแม่งอย่างนี้เลย
โอ้
ได้อยู่ได้อยู่แก๊สทำงานนะครับน้องๆผมบอกว่าแก๊สทำงานนะผักบุ้งไฟแดงนะครับสูตรกำนำนะครับโอ้โห
โอ้
ไว้นานๆก่อนนะเหี้ยเฮ้ยตีนเหยียบพวงมาลัย
มาใส่จานเลยครับ
โอ้โหเสร็จเป็นที่เรียบร้อย
มันก็เสร็จได้ด้วยนะ
ใช่อ่ะ อันนี้สูตรไฮโซปิงใช่ปะ
ใช่ใช่ใช่
จริงๆเลยนะตัวแค่เนี้ย
เป็นไร
พูดไม่ออกพูดไม่ออกแล้วเนี่ยตอนเนี้ยพูดไม่ออกแล้ว พี่เบิร์ดทำได้ไงเนี่ยความสามารถพิเศษมากเลยนะน่ะ
ไม่ใช่ไง ก็สปอนกำนำเข้าผมไงเนี่ย กำนำ
มาใส่
อร่อยนะ
ใส่ให้ผมใช่ไหม
กับบีพีเผ็ดเหรอ
ทำสูตรนี้ทีไรคือแบบลิ้นพองทุกครั้ง
ใส่สองอันนี้เลย
โอ้ย โอ้ยไม่ไหว
เผ็ดมากเลยอะ
เผ็ดมาก ทั้งพริกทั้งกระเทียม โอ้ย โอ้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 ร้อนร้อนโอ้ โอ้ โอ้
เอาจานมาปิดแก๊สเสร็จแล้ว
โอ้โห
เอาเลยเอาเลย
โอ้
ผักบุ้งไฟแดง
โอ้ย ช้อนซ่อมไหมครับช้อนซ่อมไหม
เฮ้ยอร่อยว่ะ
ใช่ผมบอกแล้วมันอร่อยจริง
เฮ้ยมันอร่อยจริงว่ะ
อร่อยจริงมันอร่อยจริง
อร่อยจริงน้องๆแจกคนเดียวเถอะไอสัตว์ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งครับที่จะดูคลิปใหม่ๆนะครับถ้าผมว่าจาทีนี้ไม่สุภาพอะไรก็ขอโทษด้วยสร้างความบันเทิงอร่อยปะทำเองกินเองนักเลงพอนะครับก็ขอบคุณมากนะครับไฮโซปิงนะครับมาร่วมสนุกนะครับช่องผมนะครับวันว่างๆนะครับ ถ้า
อร่อย ติดหวานนิดๆ
แล้วกินด้วยนะกูต้ากำนำแล้วก็ขอบคุณนะครับสปอนเซอร์ใหญ่แล้วครับ BP เซรั่มแล้วก็กูต้ากำนำนะครับหัวอร่อยจริงว่ะ EP นี้ EP ที่3นะครับ EP 4นะครับจะเอาแขกรับเชิญคนไหนมานะครับมาเต็มระบบนะครับเดี๋ยวจะไปดูกันเลยนะครับไม่ต้องพูดเยอะเจ็บคอนะครับปิดคลิปเพียงเท่านี้ Let's go
เดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยเดี๋ยว
บ่อน้ำบ่อน้ำเฮ้ยเฮ้ยบ่อน้ำบ่อน้ำบ่อน้ำเลี้ยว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 เฮ้ยเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว ไอ้เหี้ยกูเจ็บอะไรสัตว์ ไอ้เหี้ย
ลุ้นจริง
ลุ้นเลย ปิดคลิปเพียงนี้ let's go.